ยิงกันแล้วแวบ โอ้ยต้านทานพันอ๋อโดนอาวุธไททันโอ้โหเตะไปลูกบอล <laughs> เฮ้ยใจเย็น <laughs> เฮ้ยโดนไททันเตะไปลูกบอลเลยอะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กันนะ Test Server เนี่ยที่นี้ผมจะมีหุ่นใหม่นั่นก็คือเจ้าหุ่น Skyros ครับผมนี่หน้าตามันก็จะเหมือนเต่าทองเลยนะเฮ้ยความสามารถของมันนะครับผมก็คือ มันสามารถแปลงร่างเป็นลูกบอลกลิ้งๆได้อ่ะเหมือนใน Star Wars ผมเหมือนใน ตัว บี บี เอ นะที่มันเป็นตัวขาวๆส้มๆใช่ไหมแล้วมันก็กลิ้งกลิ้งไปแล้วก็มีหัวของมันอยู่ที่เดิมอ่ะอันนี้หัวไอ้ที่อยู่ที่เดิมของมันก็คืออาวุธครับผมอาวุธก็จะอยู่ด้านบนแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปนะ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากเลยครับผม แล้วเวลาสลับโหมดมาปุ๊บอ่ะเอ้ยลืมบอกไปเวลามันที่เวลามันกลิ้งอ่ะมันจะไม่สามารถยิงได้นะผมแล้วมันก็ไม่เหมือนโลกินะ ที่มันจะหายตัวตอน ตอนที่มัน stealth ใช่ไหมตอนที่มันอยู่ในโหมดวิ่งเร็วใช่ไหม อ่ะศัตรูก็ยังยิงเราได้ผมแต่ว่าจะมีความต้านทานมหาศาลเลยคือว่ายิงเข้าน้อยมากๆเลยครับผม แต่ว่าเวลาปุ๊บ เราเปลี่ยน skill มาเป็น skill เวลาเดินเนี่ยผมก็จะสามารถยิงได้ปกติใช่ไหมแต่ว่า มันจะมีโล่เหลืองมาด้วยอ่าโอเคน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะดูสิ Skyros ใน tier นี้เนี่ยผมผมก็จะใช้ปืนไฟ นะเซตปืนไฟเซตปืนลูกซองล็อก เซตลำโพงเซต atomizer ครับผมปืนกลไฟฟ้าแล้วก็เซตปืนน้ำแข็งครับนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Skyros ตัวเนี้ยมันจะเล่นสนุกเล่นฮาน่ารักสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวเอาอะไรดีอ่ะอันนี้ครับผมอยากลองอยากลอง ลูกซองล็อกอ่า นี่เลยนี่เลย ปึ๊บ กดปุ่มแปลงร่างครับผมปึ๊บอ๋อ มันอี skill ของมันก็พอๆกับบีฮิมอสนะผม อีระหว่าง cooldown skill แค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นเอง อ่า <coughs> นั่นนะแล้วมันจะไปโอ้โหแล้วแบบ ปืนนะเราต้องกลิ้งไปก่อนครับ กลิ้ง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 อุ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนล็อกได้ด้วยเหรอ โอ้ยตายแล้ว นี่คือแบบมันก็แบบอยู่ข้างในไง โดนล็อกอะไรอีกอะ ฮิวก่อนฮิวก่อน มามาเอเรบัสครับผม โอ้โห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 ปืนลูกซองปืนใหม่ครับอุ้ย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 ตาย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  โคตรแรงกี่ตัวเนี่ย อะไรของมันเนี่ย ต่อไปครับผมเอา เอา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  นี่แล้วกัน Skyros ใช้กราเซียผมเซตน้ำแข็งนะ Cryogenic ไปเลยกลิ้งหลุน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 ไปเลย หาตัวใกล้ๆก่อน อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่แน่แน่ นี่โลก็เยอะใช่นะ โอ้ยโลหนาด้วยอะแล้วว่าจะเข้าไปเนี่ย ตาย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 นี่นี่นี่ อาชาลาลาชาลาลาเรียบร้อยไป กลิ้งก่อนครับผม หมด skill ก็เสร็จสิปริงอ่ะ หมดยัง หมดแล้ว เรียบร้อยโหลดครับผมกลิ้งโหลดน้ำแข็งก่อน น่า อุ้ยอุ้ยโว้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 ว้าวหูฮัมสลามเพียบเลยเอาชาลังกาแล้วกัน อุ้ยหมดหมด <laughs> น้ำแข็งหมดเอ้ยไซเรนไซเรน จ้าเอ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นี่ไงมันไม่ได้แบบเป็นไอ้นี่ไงมันไม่ได้เป็นหายตัวไงใช่ไหมไม่ได้ stealth อ่ะ คือยังไงมันก็ยังยิงโดนเนี่ย โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยหายง่าวได้แวบกลับมา เสร็จเลยยิงกันแล้วแวบ อุ้ยต้านทานพันอ๋อโดนอาวุธไททันโอ้โหเตะไปลูกบอล <laughs> เฮ้ยใจเย็น <laughs> เฮ้ยโดนไททันเตะไปลูกบอลเลยอะ มาสิครับเอ้ยหนีก่อนโอ้ย เรียบร้อยเลย งั้นเราเอานี่แล้วกันครับผม ลำโพงอ่าไปกิ้งไปเลย Skyros ครับผมใช้ลำโพงนะ เอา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  แล้วแบบ <laughs> โดนเตะอ่ะ เอ้ยไปไหนเล่าใจไปไหนเล่าโอ้ มาครับผม บับบับบับ reload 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 ห้าวิกิ้งอ้าว เน่เน่เน่มา ตัวไหนตัวไหนตัวไหนมา โอ้ใส่แดงใส่แดงใส่แดงโอเคใส่แดงนะ ปับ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 หืม เรียบร้อยไปกิ้งหนีกิ้งหนีกิ้งหนี โอ้ยเน่เน่ใช้ได้อยู่ได้อยู่ นะโอ้โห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 นั่น จะตายแล้วดิจะตายแล้วดิเราอ่ะฮะ จะตายใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตายโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว demon โดนแล้วโอ้โห โอเคครับผม มา Skyros ตัวสุดท้าย Skyros ใช้ปืนไฟครับผม Ember Igniter แล้วก็ Blast โอ้ มันก็การวิ่งมันก็ค่อนข้างเร็วนะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ปึ๊บเขาให้ครับ อ้าวหายตัวโอเค เรียบร้อยไปอู้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอหุ่นนี้หมดก่อนเดี๋ยวจะเอาไททันมาเล่นบ้างเดี๋ยวก่อน อู้ย มาครับ โว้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  ไปแล้วไปแล้ว แน่แอบก่อนแอบโว้ย แน่แน่ เอเลบัสเอเลบัสเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้อ๋ออยู่อีกตัวนึง มา เฮ้ยวิ่งเร็วอ่ะแล้วไฟมันจะยิงทันไหมอ่ะ แหนมันล่อนล่อนล่อน ให้เพื่อนราชการไป ไปครับผม ไปร่อนกัน วู้ฮู้ นั่นไงนั่นไง นะ อาจจะวาร์ปจะวาร์ปจะวาร์ปร่อนไหมทำไมมันยิงโดนตลอดเลย <laughs> เออ ทำไมมันยิงโดนอ่ะนั่นไงหายเลยเป้าหายเลยมา ปืนหนุ่มปืนแดงอีก โอ้ โอ้ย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  โอ้ย ปืนแตกหมดแล้วโอ้ย มาครับผมปิ้งกลับมากลับร่างเดิม แล้วดูพิการ <laughs> โอ้ย Skyros อะไรเนี่ยเอะบีบอยเหรอ อัมดึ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 มเฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ยเอาก่อนก่อนกลับร่างเดิมก่อนอ้าว กลับร่างเดิมก็ไม่ได้ด้วย โอเคครับผมอ่าเสร็จเอาก่อนแล้วกันนะกลับร่างเดิมก่อนปริงเออเอายางยางไม่หายเวลาอาวุธพังอ่ะเวลาอาวุธแตกอะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม ลำบากไหมเนี่ยฮะ ฮะชีวิตอ่ะ โอ้โห สู้ลำบากตากตามเหลือเกินนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตลังกา ไม่ไหวแล้วไง <laughs> เกมนี้ทีมเดธแมทให้ผมด่านนะเบสนะ เราเอาอะไรก่อนดีอ่านี่แล้วกันครับผม เอาตัวที่มันอาวุธไกลๆไงอ่า ชุดปืนกลไฟฟ้า ไปเลย let's go เคเครไปครับ อืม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  โอ้กลิ้งกลิ้งมากลิ้งมา มันจะยิงเข้าไหมอ่ะ อ๋อมันก็เข้านะมันก็ไม่ได้ต้านทานอะไรมากนะเวลากลิ้งนะแต่มันก็ถือว่าต้านทานเยอะแหละ <laughs> แต่ต้านทานกี่แต้มก็ไม่รู้เพราะว่ามันยังไม่มีรายละเอียดบอกครับผม โอเค มาตึกเข้าให้จะว้าไปไหน เออมันก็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  ก็ก็อืดดี <laughs> ถึงว่านะถ้าเกิดมันไม่ได้แบบ ว่าเอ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 านั่นไงวาร์ปกลับครับแอบแอบ อ่ารอโล่หมดก่อนเดี๋ยวเจอกันโว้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 นานเปลี่ยนเป้าโอ้ หือ อะไรวะ มันอยู่กันเยอะๆเมื่อจะมีปัญหาเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยากกำลังจะกดยิงแล้วเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยหืม โอ้ยแดดเหรอครับผมบุกาซาริ โอ้ เฮ้ยแก๊บแก๊บด้วยนะ แก๊บแก๊บนะ โอเคมามามา ปึ๊บเขาให้ครับไป จะแดดไปไหนได้จะแดดไปไหนได้ เฮ้ยอย่าอยู่กับที่สิใจคอไม่ดีนะ เรียบร้อยไปครับ เฮ้ยวับมาได้ยังไง นี่เองเป็น Revenant หรือว่าไอตัว Skyros กันแน่เนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้ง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 อ้าวไปมั่งอ่ะหลบหลบหลบโอ้มันรอ reload รอ reload โอ้ มาครับ ว้าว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  เนี่ยเนี่ยพอปืนหักแล้วเป็นอย่างเงี้ย พอปืนหมดพออาวุธหมดปุ๊บเรียบร้อยเลย พออาวุธหักไงมันก็จะแบบพิการพี่ <laughs> เรานะครับผมอันนี้เรามาใช้ ลูกซองธรรมดาดีกว่า โอเคผมเรา reload ก่อน แน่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  มาตึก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  เรียบร้อยไป ให้มันใช้งานได้ดีอยู่ นี่เราแอบแอบข้างหลังตัวอะไรเนี่ย อ่าบูวากบูวากครับผมไหมบูวากคุยกับกำแพงอยู่อะ โอ้ ว้า เรียบร้อยครับผม reload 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 ก่อน มามาเราค่อยไปป่วนทีละตัวสองตัวนะ นี่ตัวนี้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  โว้โว้โว้ฟ้าบินฟ้าบิน เราก็ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป แต่ฟ้าบินช้าไง ปะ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  เรียบร้อยฮิว เนี่ยอย่างเงี้ย พอแบบยิงเสร็จปุ๊บอ่าเราก็กลิ้งต่อกลิ้งต่อไป reload ปืน reload ปืนเสร็จก็กางปืนออกมายิงกันต่อ อ่าเห็นไหมประมาณนี้ครับผม มา โอ้แล้วลูกซองแบบยิงใกล้ๆโคตรแรงเขาบอก เรียบร้อยครับผมอุ้ย Rhino Rhino โอ้ย so so cool มา โนก็โนซะ โว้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 ฮอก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  มาจ้าฮอกจ้าอุ้ยฮอกซุสด้วยครับผมพอซุสหมดก็ ปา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 โคตรแรงเขาบอก เรียบร้อยไปก็ไลค์กันไป มาครับผม ไรโน่ไรโน่ ว้าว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  เรียบร้อยไปครับกลิ้งกันต่อ ไปหาตัวอื่นมั่งอย่าบอกนะว่าไททันน่ะ โว้วไททันหรือเปล่า ไททันหรือเปล่า อุ้ยไททันด้วยไททันไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้ว่าเราจะมาลองแอบยิงตูดไททันดิ อ่ามาดูกันครับผมอันนี้ไม่ใช่ไททันนี่หว่า อ้าวนิ่งนิ่งนิ่ง เรียบร้อยไปครับ ล็อกไททันไว้ก่อน ไปแล้วไปแล้วกิ้งซิ่งหนี <laughs> โอ้โห อ่ะ no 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 เฮ้ยมามาโอ้โห ตัวแดงกิ้งหนีเฮ้ยมีนี่ Skyros มาด้วยครับใช้ลูกซอง ลูกซองใหม่เลยนะลูกซองระเบิด ว้าว โอเคก็กลิ้งหนีครับผมไปแล้วเพนเพนแนบเพนแนบตัวอะไรเนี่ย ฮูลี่ใช้ลูกซองเหมือนกันด้วยอนานไง พอแบบอาวุธแตกแล้วเป็นพิการไง อ้าวแล้วเหลือเราแบบตัวเดียวเหรอโอเคครับไป เราใช้นี่ดีกว่า ลำโพง เย้ แล้วเหลือสี่ต่อสองอ่ะ อ่ะมันก็โอเค มันน่ารัก <laughs> มันน่ารักดีมากๆเลยนะ มันพิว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 เลยอ่ะ นะครับผม โอ้โห เรียบร้อยไปกิ้งก่อนแล้วกิ้งก่อนแล้วไปช่วยเพื่อนแล้ว มามาโอ้โหกระเด็น ว้าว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 หุ้ยตัวแดง เห็นแล้วครับหูเต็มไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยตัวอะไรวะเนี่ยหลอกไซเรนเหรอให้ฮาปี้เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนล็อกอีก เฮ้ยโดนล็อกได้ยังไงอะ ว้าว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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งก่อนครับผม reload reload ก่อน ว้าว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 โอเคกลิ้งไปก่อนครับ อยู่ไหนอยู่ไหนเราต้องอยู่ข้างใต้เขาไง เพื่อที่จะแบบ หลบก่อนหลบก่อน อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว โอเค last stand ติดแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อย อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหแล้วแบบโคตรเยอะเราจะไปไหนดีวะเนี่ย โอ้ ลูกไฟบ้าบอที่สุด <laughs> ว้าย อ่ากลับมาลงจอดแล้วนะครับผมอ่าเอาเป็นว่าแบบเฮ้ยไอ้ Skyros เนี่ยผมว่าใน test แรกนี่มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะอืมแต่ผมว่าอาจจะต้องเพิ่มความต้านทานได้อีกหน่อยนึงอ่ะจริงๆระหว่างตอนที่มันเป็นลูกบอลกลิ้งไปกลิ้งมาครับผมเพราะว่า เอาจริงมันโดนมันเข้าเนื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้าเกิดโดนกันโดนยิงกันอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถ้าเกิดอ่ะมันยิงใครไม่ได้แล้วอ่ะผมว่ามันน่าจะเพิ่มความต้านทานอีกนิดนึงอีกนิดเดียวนะอ่า คือตอนนี้มันก็ไม่มีตัวเลขระบุครับผมว่าความต้านทานของมันอะเท่าไหร่ แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดยิงๆไปเกราะกลมๆของมันจะแตกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแตกนะครับผม อ่า แล้วรูปร่างมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยครับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็มันเป็นก็วิวัฒนาการของเกมอะเนาะ มีหุ่นแบบนู่นมาแบบนี้มามีแมงมุมมาคราวนี้ก็มีแมลงมามีแมงเต่าทองมีแมงอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันเข้าในเกมของผมมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะผมว่าก็พัฒนาไปเรื่อยๆแหละ ส่วนเซตที่ห่วยที่สุดในเซตเนี้ยผมคิดว่าเซตนี้ <laughs> ไคโอกาเซียราเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่แย่นะเพราะว่าเวลามันกลิ้งอ่ะมันโหลดแล้วมันโหลดไม่ทันด้วยไงเพราะน้ำแข็งนี่มันโหลดช้ามากๆเลยครับผม นะอาจจะเป็นตัววิ่งเสาก็ได้หรือเปล่าอะไรแต่ผมว่าไม่ work <laughs> ไอชุดที่โหดๆจริงๆก็ลำโพงกับไอ้ลูกซองเนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่าแบบลูกซองเข้าไปประชิดใช่ไหม มันถึงจะแบบแรงมากๆอืมโอเค โอเคมากๆเลยนะเซตนี้ผมชอบ อ่ะล่ะครับเพื่อนๆยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์คุยได้นะผมว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าหุ่นใหม่ Skyros ที่จะมาในอัปเดต เจ็ดจุดเก้า เอ้ยในอัปเดต แปดจุดศูนย์ หรือเปล่า <laughs> หรือว่ามาจะหรือว่ายังไม่มาก็ไม่แน่ใจครับผมอันนี้เป็น test แรกของเขาแหละ ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมอ่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมีลงคลิปของปืนใหม่ครับผมเป็นปืนลูกซองระเบิด อ่ามันเหมือนจรวดลูกไฟครับผมแต่ว่านี่มันเป็นลูกซองสะสมระเบิดใช่ไหมอ่ะทำคลิปแยกกันมาเลยดีกว่าครับผมระหว่างหุ่นใหม่กับปืนใหม่จะได้ไม่งงกันโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ Skyros